สวัสดีครับ ภาพชัดเปล่าครับ สวัสดีครับ ภาพชัดเปล่าพี่ยิ้มพี่ยองสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเอภาพชัดเปล่าน้องเอ เง่ภาพชัดไหม ภาพชัดนะ ครับผมสวัสดีครับ พี่แดง ภาพมันบุ๊บบุ๊บไหมครับ คือเวลาผมถือเบาๆหมุนเบาๆเนี่ยภาพมันมันมัน slow ป่ะ น้องแง่พอยิ้มสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่แดงสวัสดีครับ พี่แดงสวัสดีค่ะ นี่ ภาพเสียงโอเคครับผม แต่ที่กล้องผมบูบบูบไหมผมไม่แน่ใจเพราะผมใช้ของ YouTube ตอนนี้ใช้ของ YouTube อยู่ อ่า สวัสดีครับพี่ซีสามท่านนะครับผมสวัสดีครับ นี่ ผมว่ามันบูบบูบอะ <laughs> ผมตาลาย บูบบูบเปล่ามันวูบเปล่าน้องเอน้องเอช่วยเช็คพี่หน่อยครับพี่ยิ้มพี่แดงทานข้าวยังคะยังเลยครับน้องเอน้องเอช่วยเช็คเช็คให้หน่อยภาพบรรณพิดาพี่แผนกล้องอ่ะ มัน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 ไม่ชัดใช่ไหมมันวูบใช่ไหม คือมันไม่ไปตามมืออะใช่ไหมน้องเอ ช่วยเช็คให้หน่อยครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมออกก่อนนะครับ ผมว่าแล้วผมกลับมาใช้ของ YouTube มันใช้ไม่ได้อีกโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใหม่ออกใหม่ครับผม